พี่อาร์ตี้นะคะ
สวยมากเลย สวัสดีครับวาเนสซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สัจจะจะโตมากเลย พี่ถือให้มาพี่ถือให้
ขอบคุณค่ะ
เราเราเป็นนักการเมืองเราสวยๆสง่าสง่า
วันนี้เป็นสสนะคะ สสวรรณจ้าเวงนะคะ
เป็นสส
เป็นสสค่ะ
ดาวเรือง
ดาวเรืองค่ะ ก็วันนี้มาในธีมการเลือกตั้งนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่กกตแบ่งการสมัครสสเลือกตั้งสสแบบเขตนะคะ เป็นวันแรกเลยก็เลยใช้ธีมนี้ แล้วแล้วรู้สึกว่ามิสแกรนด์ก็บอกคะแนน mix กับมาการเมืองก็เลยใช้ธีมนี้มานะคะ แล้วรู้สึกว่ามันว้าวมากจริงๆ ว้าวแบบเกินคาดมากวันนี้สนุกมาก joy มากเลยนะคะ
โอ้ย energy แรงมากเลยอะวาเนสซ่า
ขอบคุณค่ะวิ่งลงมาจากรถค่ะแบบร้อนมากตอนนี้ใส่เสื้อกันหนาวด้วยค่ะเอาอากาศแบบว่า สามสิบห้า นะคะ
ทำไมแรงอย่างเงี้ยแบบ energy แบบพุ่งมากอุ้ยตัวจริงหน้าสวยมากเปลี่ยนโพเปลี่ยนโพเปลี่ยนโพก่อน
วันนี้กินเอ็มพันมาค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้กินไม่ได้กิน เอ็ม ร้อยค่ะ กิน เอ็ม ล้านมาค่ะ
โอ้โหแรงเวอร์
ตอนเช้าเพิ่งไปโรงพยาบาลมานะคะเพราะว่าไม่สบายแต่ว่าพอไปโรงพยาบาลรามาแล้วก็นั่งวินกลับมาที่โรงแรมค่ะ
เอา
แล้วก็เลยมาแล้วก็ energy มาจะแบบว่า บ้างค่ะ
เพราะเพราะอะไรบอสถึงต้องเลือกเราเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์คะ
อันดับแรกนะคะซาพูดเลยว่าจะสัญญาเลยว่าไทยแลนด์ไม่ได้มงมาแล้วสิบปี อยากจะเอาไทยอยากจะเอามงมาไทยแลนด์ให้ได้ และสัญญาว่าจะเป็นนางงามพร้อมใช้จะไม่งอแงจะทำงานที่ให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ my talent นะคะ
อ่ะต่อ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 
ค่ะแล้วก็คิดว่าจะไม่ทำให้ทุกคนดูและก็บอสผิดหวังจะทำนำสิ่งดีๆเข้ามาในองค์กรนะคะ
โอเค
จะพามิสแกรนด์ go inter แบบว่า go inter ร้อยเปอร์เซ็นต์จะให้มิสแกรนด์ดังเปรี้ยงป้างค่ะ
ทางเปี้ยงปาง
สัญญาเลยค่ะ
เลิศโอเค
ถ้าเลือกวาเนสซ่าเวก เอ็ม จี ดี หกสิบสี่ นะคะ
รอบด้านมาก Introduce yourself to the world. Some people watching around the world.
To world. Um, hi, my name is Vanessa Weng. I am Miss Grand Saraburi twenty twenty-three, and today I come to the uh, I come with the theme uh, politician, uh, selection, politician selection, because it's the day of the first day for selecting the from each each province, something like that. And I promise to Miss Grand Organization that I will bring the first Golden Crown to Thailand, because it has been ten years already that with Thailand we don't have, we didn't, we never get Golden Crown. So this is gonna be the first year. If you choose me, I will bring Golden Crown back to Thailand.
Why they have to choose you?
Because I am talented,
You're talented,
I'm confident, and
confident. Oh my gosh, you got the face too.
I thank you. <laughs> Thank you.
โอ้ยสวยคุณก่อนก่อนคุณแม่มานี่สิคะ
สวัสดีค่ะ
แรงมา
<laughs>
ก
ก็ต้องมีนิดนึงสระบุรีไม่มีเบาจ้า
ค่ะ
แล้วใส่แว่นตาทำไมก่อน โชว์ความสวย
ไม่ไม่มั่นใจความสวยมันโต
เออ
สวย
น้อยมาก
ไม่อยากจะบอกว่าวันนี้
ดีใจเธอมา
ขอบคุณค่ะ
อยากจะบอกว่าวันนี้เปลี่ยนไปเยอะมากเลยตรงตอนที่เจอ
เป็นไง
ขอบคุณค่ะ
ยู ซี
energy เป็นไง
big big change มากแรงมากตกใจมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เออเป็นไงกับแม่ energy ก็ต้องเข้าแม่
ไม่บอกตรงไม่
ใช่ค่ะ
ด้วย
ไม่ไม่ไม่กล้าเชียร์เยอะเดี๋ยวคนจะหาว่าแบบโอ๊ยอะไรก็แบบว่าใช่ไหมสระบุรีไม่กล้าเชียร์เยอะมากแต่ตอนนี้เริ่มมาแหละ
เออ เออนิดนึงนะนิดนึงนะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม
I am passionate ทุกคน
โอ๊ยเฮ้ยแต่สวยมากนะสวยมากเลย
เออ
ขอบคุณค่ะ
กินพร้อมกันได้ไหม
อ่ะบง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 
สระบุรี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 
เออเอาเซ่เอาเซ่เป็นไงคะสะใจไหมกระเทย
เฮ้ยสะใจมากเลยวันนี้สะใจมาก
สะใจไหมคะกระเท ย
ใช้คนเดินขบวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คนนะคะ วันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
จากชาวจังหวัดสระบุรีเรามา สอง บัสนะคะ จอดอยู่ที่โรงแรมข้างๆนะคะ จัดเต็มจัดใหญ่ต้องขอขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนเทศบาลเจ็ดนะคะ แล้วก็บริษัทอัศวะอันดานะคะ
แรงมาก
ที่มาเป็นคนสระบุรีทั้งหมดนะคะ ที่มาร่วมกันเชียร์วานิสาเข้ากองในวันนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เลิศมากมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้อยู่สวยมาก
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวยมากมันจะมั่นใจนะคุณซ่านะสู้ๆนะ
ให้เวง